สบายดีเนาะสบายดีมือนี้มาพบกับเบงกิ้งวิลเวอร์เดี๋ยวฮองสิพามาขี่รถไฟความไวสูฮองสิพามาขี่รถไฟความไวสูเนาะที่ไปอุดมไซตอนนี้อยู่สถานีนครหลวงเหมือนกันสิไปอุดมไซเนาะ ไปแขวงรุ่มไซตอนนี้ก็ห่างกัมมาฮอดรอท่ารอท่ากันแจ้งปี้เข้าไปเนาะตอนนี้ไปท่าท่าเอาปี้อยู่พอดีให้ทีมงานจองปี้ไปให้ตอนนี้ท่า,าปีรถเพื่อจะเข้าไปแจ้งว,วังควงดี เราเปลี่ยนเปลี่ยนบอลขึ้นใหม่เนาะ <c oughs> ตอนนั้นมันขึ้นอยู่คุ้นเข้าทางนั่นเข้าทางนั่นนี่เลยเข้าทางนี้เนาะอันนี้ก็บรรยากาศอยู่นอกโอ้หนี่เนาะพนักงานรถไฟนี่ก็เป็น ชุดเปรบของพนักง,งานรถไฟควมไว้สูงนนราวจีนอไอ้น้องตำรวจกําลังเตรียมพร้อมว่าจะเข้าไปขับไส้ยู่ถึงรถไฟอากาศหนาวอากาศหนาวร้ายเนาะวันนี้มัน <c oughs> กัดน,นาวไล่มานึกันาวล่น่มากดะปีงานค <c oughs> นนี้เขาว่าข้าออปีอยู่เนาะโอ้ยส่ข้านเนี่ยนะปีก็ยังบทันมาปีก็ยังบุทันมาเอนนาเอา้อา,าออปีอยู่เนะาะขปีเพราะว่า สั่งให้ทีมงานจองให้เดี๋ยวนี้ทีมงานยังบม่ทันอัพปี้มาส่งเธอถ่าทีมงานอัพปี้มาส่ง,ยงอยู่ท่ารวมรวมอยู่ทถาในรถไฟวันนี้อากาศเย็นสบายดี โอ้ทางบุนกันเข้าไดเนาะเข้าใดส่งทางใช่เปลเา้าได้ส่งทางค่บ่ๆ <c oughs> ว่บ่ เราจังน้อยเขาสิพาเข้าไปทางในเนาะเดี๋ยวเขาท่าปีแบบหนึงนะ่งเขาสิพาเข้าไปทางใน